สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ่งปันหุ้นหวยรวยหมื่นล้าน พบกันวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปัน นิเคอิจีนฮั่งเส็งและพิเศษเกาหลีเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มกันด้วยนิเคอินะคะ นิเคอิเด่นก็คือ แปด เจ็ด ค่ะ สองตัวนะคะก็จะมี แปด เก้า แปด หก แปด สาม แปด เจ็ด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด แปด ค่ะ ตัวกลับของมันนะคะ สาม เก้า สาม หก สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม สาม ค่ะ ตัวกันนะคะ ก็จะมี เก้า หก เก้า เก้า หก หก สอง หนึ่ง ค่ะ ต่อไปก็เป็นจีนนะคะ จีน ตัวเด่นก็คือ เก้า ค่ะ จับคู่นะคะก็จะมี เก้า แปด เก้า สาม เก้า หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ ตัวกลับนะคะ หก แปด หก สาม หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ ตัวรองนะคะ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ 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 ห้า ต่อไปก็เป็นฮั่งเส็งนะคะ ฮั่งเส็งตัวเด่นก็คือ แปด ค่ะ จับคู่ก็จะมี แปดเก้า แปดหก แปดห้า แปดสาม แปดเจ็ด แปดสี่ นะคะ ตัวกลับอย่าลืมนะคะ สามเก้า สามหก สามห้า สามเจ็ด สามสี่ ตัวรองนะคะ เก้าสาม ไม่ใช่ค่ะ ผิดค่ะ ผิดค่ะ เก้าห้า หกห้า หกหก เก้าเก้า เก้าหก สองหนึ่ง ค่ะ ต่อไปเกาหลีนะคะ เกาหลีเด่นหนึ่งค่ะ จับคู่ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ ตัวรองนะคะก็จะมี สามหก แปดหก สามเก้า แปดเก้า ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางแบ่งปันนะคะ สำหรับช่องแบ่งปันหุ้นหวยรวยหมื่นล้านวันนี้ก็มาแบ่งปันนิเคอิจีนฮั่งเส็งเกาหลีนะคะ จิ แนวทางช่วงเช้าก็จะมีผลไปถึงช่วงบ่ายได้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆถูกหวยรวยหมื่นล้านไปด้วยกันกับช่องแบ่งปันหุ้นหวยรวยหมื่นล้าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ